ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ
คราวนี้มีเรื่องอะไรอีกละเพื่อน ภาสกรยักไหล่ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากเห็นหน้านาย อาทิตย์หัวเราะกับท่าทีของเพื่อนรัก ที่บอกว่าไม่มีอะไร แต่หน้าตาหมองคล้ำราวกับคนอกหักก็ไม่ปาน เออ ฉันก็อยากเห็นหน้านาย อยากรู้เหมือนกันว่านายหายหน้าไปไหนเป็นเดือน โทรมาคนรับใช้ก็บอกแต่ว่าไม่อยู่ งานที่บริษัทก็ไม่ไปทำ มือถือก็ติดต่อไม่ได้ ตกลงนายหายไปไหนมา ไม่ได้ไปไหน อยู่ที่บ้านนี่แหละ อยู่บ้าน แล้วทำไมไม่รับโทรศัพท์ ติดธุระส่วนตัว อย่าบอกนะ ว่ากิจกรรม หมออาทิตย์เพียงแค่หยอกเย้าเพื่อนรักไปอย่างนั้นเอง เขารู้พฤติกรรมของภาสกรเป็นอย่างดี จะมีผู้หญิงกี่คนต่อกี่คน ภาสกรไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนมาที่บ้านของเขาทั้งนั้น เขามีรังรักมากพอที่จะพาผู้หญิงพวกนั้นไปแสวงหาความสุข จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ฮะ พูดเป็นเล่น นี่นายถึงกับพาผู้หญิงมานอนบ้านแล้วหรือวะ ก็ไม่รู้จะพาไปไหน ฉันบอกเลิกเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดห้องชุดไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เป็นเสือกลับใจ ฉันอยากเลิกชีวิตที่มันน่าเบื่อแบบนี้เสียที เลิกจากข้างนอก แต่พามาอยู่ในบ้านแทน ประเสริฐจริงๆเลยเพื่อนฉัน ไหนบอกว่าจะเก็บบ้านนี้ เตียงนอนของนายไว้ให้กับผู้หญิงที่นายจะแต่งงานด้วยไงล่ะ ภาสกรพยักหน้า เคยคิดยังไง ก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่ หมออาทิตย์เบิกตา ก่อนจะยกมือถูขมับ อย่าบอกฉันนะ ว่าผู้หญิงที่นายพามานอนบ้าน เป็นผู้หญิงที่นายตั้งใจจะแต่งงานด้วย เขานิ่งขึงกับคำถามของเพื่อน ก่อนจะค่อยพยักหน้าช้าๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ฉันแค่อยากได้เขาจนใจจะขาดเท่านั้นเอง แต่พอได้แล้ว บอกตามตรงว่าเพื่อนว่ามันไม่พอ ไม่ใช่ไม่พอเรื่องเซ็กนะ ฉันอยากให้เขาอยู่กับฉันตลอดเวลา อยากเห็นหน้าเขา อยากร่วมรับรู้ในทุกสุขของเขา อยากดูแล อยากปกป้องเขา อื้อหือ เท่าที่นายบรรยายมานี่ ดูเธอเป็นผู้หญิงที่พิเศษไม่เหมือนใคร เธอก็คงจะไม่เหมือนใครจริงๆนั่นแหละ ถ้าฉันเจอเธอ ฉันจะปรบมือให้เธอ แล้วบอกกับเธอว่าเธอเป็นคนเก่งมากๆ ที่สามารถทำให้ผู้ชายที่ไม่มีหัวใจอย่างนาย มีความรักขึ้นมาได้ แกพูดเหมือนเธอไม่มีผิด เธอว่าฉันไม่มีหัวใจ แต่นายพูดผิดตรงที่ว่าฉันรักเธอ ฉันไม่เคยรักใคร อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองไปหน่อยเลย นายภาสกร สิ่งที่นายบรรยายมาทั้งหมดนั่นน่ะ เขาเรียกว่าความรัก ที่สุดนายก็มีความรักขึ้นมาจนได้ หลังจากที่เพ้อพร่ำรำพันให้ฉันฟังมาครั้งหนึ่งแล้ว เกี่ยวกับผู้หญิงราคาสิบล้านนั่น เธอเป็นคนคนเดียวกัน ฮะ อย่างนี้ก็ชัวร์เลย นายรักเธออย่างไม่มีปัญหา เรื่องว่าตกหลุมรักตั้งแต่วันแรกเห็น กระทั่งนายได้เธอแล้ว แทนที่ความรู้สึกจะจางหายไป มันก็กลับทวีขึ้น ภาสกรอึ้งไปกับคำพูดของเพื่อน ที่สุดเขาจำต้องยอมรับกับตัวเอง ว่าหมออาทิตย์พูดถูก เขารักมินตราเข้าแล้วจริงๆ รักโดยไม่คิดว่าจะรัก คิดแต่ว่าเป็นความอยากได้ อยากให้หล่อนอยู่กับเขาตลอดไปเท่านั้น แล้วฉันควรจะทำยังไงดี ก็ไม่เห็นมีอะไรยาก นายก็บอกเธอสิวะ ว่านายรักเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากอยู่กับเธอ ฉันบอกเธอแล้ว ฉันขอให้เธออยู่กับฉันตลอดไป แต่เธอปฏิเสธ อืม ผู้หญิงคนนี้ถ้าจะเป็นผู้หญิงที่พิเศษสุดเอาจริงๆ กล้าปฏิเสธมหาเศรษฐีพันล้านอย่างนาย เธอให้เหตุผลอะไรวะ เธอว่าไม่มีทาง ต่อให้เอาเงินทองทั้งพันล้านหมื่นล้านมากองตรงหน้า เธอก็ไม่มีวันขายชีวิตขายหัวใจให้ฉัน ที่ฉันได้ตัวเธอก็เพราะเธอต้องการเอาเงินไปไถ่บ้าน ตอนนี้เธอได้มันมาแล้ว เธอต้องการเลิกกับฉัน เธอไม่ต้องการอยู่กับฉัน ฉันจะทำยังไงดีวะไอ้หมอ หมออาทิตย์หัวเราะ นี่ล่ะเขาถึงเรียกว่าผงเข้าตาตัวเอง เจ้าตัวเขี่ยไม่ออก ทั้งชีวิตของภาสกร ซื้อทุกอย่างมาได้ด้วยเงิน เขาจึงต่อรองทุกอย่างด้วยเงินแม้กระทั่งความรัก ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ ท้องหรือ มินตราลูบหน้าท้องที่ยังราบเรียบ หล่อนไม่เคยคิดเลยว่าความสัมพันธ์ชั่วคราวระหว่างเขากับหล่อน จะส่งผลให้หล่อนตั้งครรภ์ แล้วนี่หล่อนจะทำอย่างไร หล่อนเห็นจะต้องรีบตัดความสัมพันธ์กับเขาโดยเร็วที่สุด หล่อนจะไม่ยอมให้เขาล่วงรู้เป็นอันขาด หากเขารู้ เขาต้องมาพรากลูกไปจากหล่อน แม้เขาจะเป็นเพียงก้อนเลือดเล็กๆ หากแต่หล่อนก็รักเขา หล่อนอยากได้เขา เขาเป็นชีวิตที่เกิดจากความรัก แม้คนที่ได้ชื่อว่าพ่อของลูกในท้องหล่อน จะเป็นคนไม่มีหัวใจ หล่อนก็อยากได้เด็กคนนี้ไว้เป็นตัวแทนแห่งความรัก ก่อนที่ความลับจะรั่วไหล หล่อนจะต้องบอกกับมารดา ให้แม่ขายบ้านและย้ายไปอยู่ที่อื่น หล่อนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่คะ แม่ มินมีเรื่องจะ หญิงสาวชะงักคำพูด เมื่อเห็นผู้ที่อยู่กับมารดา อ้าว มินมาพอดีเลยลูก แม่มีเรื่องจะพูดกับลูกเหมือนกัน แต่แม่ว่าพูดกันเองดีกว่านะ คุณมนทาแตะมือชายหนุ่มเบาๆ ก่อนที่จะลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉง มินตรายืนนิ่งด้วยความงง เมื่อแม่เดินเข้ามาใกล้หล่อน สวมกอดเบาๆก่อนจะผละห่าง แม่ดีใจด้วยลูก แม่พูดเรื่องอะไร หล่อนไม่มีเวลาใส่ใจเมื่อเขาเดินเข้ามาประชิด คุณมาทำไมอีก เขามองใบหน้าหล่อน มองระเรื่อยจากศีรษะไปจนจรดปลายเท้า ขณะที่มินตรากำมือแน่นด้วยความโกรธ นี่เขาจะมาไม้ไหน ดูสิ มามองหล่อนทั่วตัวแล้วก็ยังทำหน้าเหมือนเห็น เห็นสิ่งแปลกประหลาดหรือมหัศจรรย์ยังไงอย่างนั้น ตอบมาสิคะ คุณมาทำไม ผมมาขอคุณแต่งงาน มินตราอ้าปากค้าง ผมไม่อยากเชื่อเลย ก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ สูงต่ำดำขาวก็แค่นี้ จะมีอิทธิพลกับชีวิตผมอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ ผมเข้าใจแล้วล่ะ ที่เขาเรียกว่าความรักน่ะ มันทรงอานุภาพอย่างนี้เอง เขาพูดพร่ำอะไร ผมรู้แล้วว่าเงินซื้อหัวใจคุณไม่ได้ หัวใจมันต้องแลกด้วยหัวใจ ความรักต้องแลกมันมาด้วยความรัก ผมขอโทษนะ ที่เคยประเมินคุณต่ำเกินไป ยกโทษให้ผมนะมินตรา แต่งงานกับผมนะ มินตรายังพูดไม่ออก แม้จะตกอยู่ในพันธนาการแห่งอ้อมกอดของเขาแล้วก็ตาม หัวใจของหล่อนยังมึนงงกับสิ่งที่ได้ยิน รักหรือคะ คุณรักฉันหรือคะคุณภาสกร ใช่ ผมรักคุณ รักสุดหัวใจ ความรักมันทำให้ผมรู้ว่าผมขาดคุณไม่ได้ มินตราน้ำตาซึม ที่สุดหัวใจหล่อนซึมซับแล้ว เกี่ยวกับคำพูดของเขาที่มันพลั่งพลูออกมา มินตราดันตัวออกห่างจากอ้อมแขนชายหนุ่ม ไม่นะ ผมไม่ยอมให้คุณจากผมไป ผมไม่ยอมให้คุณปฏิเสธผม มินตราส่ายหน้า ขณะแตะปลายนิ้วกับริมฝีปากเขาเพื่อให้เขาหยุดพูด มินไม่จากคุณไปไหนหรอกค่ะ คุณภาสกร มินเพียงอยากขอเวลา ขอเวลาให้หัวใจมินได้ซึมซับกับความรักของคุณ ได้ไหมคะ ยอดรัก ชายหนุ่มยิ้มกว้าง เมื่อค่อยตระกองกอดหญิงสาวเข้ามาแนบกายอีกครั้ง ได้สิจ๊ะ มินตราที่รัก เวลาที่เหลือทั้งชีวิตของผม ผมยกให้คุณทั้งหมด คำพูดของเขาเรียกรอยยิ้ม พร้อมน้ำตาจากหญิงสาวผู้เป็นที่รัก ผู้ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำพูดที่อ่อนหวานน่ารักเช่นนี้ จากชายที่หล่อนเคยคิดว่าไร้หัวใจ มินมีเรื่องจะบอกคุณค่ะ เรื่องอะไรเหรอมิน มินกำลังท้องค่ะ จริงเหรอมิน งั้นเราแต่งงานกันให้เร็วที่สุดนะ เราจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ผมรักคุณ ฉันก็รักคุณค่ะ